ปั่นไปในวันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆไปชมวัดวัดหนึ่งซึ่งอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครที่คนยังไม่เคยรู้จักเป็นวัดที่คู่กับวัดบวรนิเวศชื่อว่าวัดบรมนิวาสมีจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนแบบตะวันตกฝีมือของขรัวอินโข่งเป็นจิตรกรรมที่แปลกตาและหาชมได้ยากนะครับ โดยจุดเริ่มเราจะเริ่มจาก บี ที เอส ราชเทวี ลงมาฝั่งตรงข้ามโรงแรมเอเชีย แล้วก็ปั่นเลียบคลองแสนแสบกันไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึง จากตรงร้านดอยคำเนี่ยเราจะปั่น เอ่อเลียบมาถนนมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมาลอดใต้สะพานหัวช้าง จากจุดนี้นะครับเป็นจุดริมคลองแสนแสบซึ่งอยู่ใต้สะพานหัวช้างฝั่งเดียวกับโรงแรมเอเชียนะครับ เราเห็นนะครับว่าฝั่งตรงข้ามเป็นท่าเรือนะครับซึ่งจะสามารถนั่งไปทางประตูน้ำก็ได้นั่งไปทางสะพานผ่านฟ้าก็ได้แล้วก็จะมีเส้นทางที่สามารถขี่จักรยานริมคลองเราจะใช้เส้นทางนี้ขี่ริมคลองตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปจนสุดนะครับและเดี๋ยวก็จะไปถึงวัดบรมนิวาสครับ เส้นทางเลียบคลองแสนแสบนี่ก็ทางกว้างสักประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร นะครับเพราะฉะนั้นก็ร่มรื่นนะครับแต่ต้องเลือกเส้นทางนะ ว่าฝั่งไหนแดดไม่ร้อน ตอนนี้ประมาณบ่ายบ่ายสองเศษๆนะครับก็ ยังถือว่าร่มรื่นอ่ะเพราะว่าแม้แดดจะร้อนก็ตามเนี่ยแต่ว่าก็มีร่มเงาต่างๆที่สามารถที่จะขี่ไปได้โดยไม่ร้อนบางช่วงอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับเช่นอาจจะมีสิ่งของของชาวบ้านที่อาจจะมาตั้งไว้ริมคลอง นะครับก็ต้องเห็นใจเขาครับเพราะว่าเขาอยู่กันริมคลอง ครับมาถึงจุดพักจุดที่หนึ่งนะครับคือขี่มาเลียบคลองแสนแสบมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็เห็นชุมชนนะเป็นบ้านเรือนของผู้คนอยู่สองฝั่งของคลองแสนแสบ แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยน้ำค่อนข้างจะดำก็คงเป็นปัญหาของกทมแหละครับว่าจะจัดการอย่างไรกับสิ่งแวดล้อมแบบนี้นะครับเพราะว่าพยายามจะแก้ไขมาหลายยุคหลายสมัยหลายผู้ว่าก็ยังแก้ไม่ได้ถ้าเราดูน้ำลงไปเนี่ยดูรู้สึกดำมากนะครับอาจจะต้องอาศัยความร่วมมือของคนที่อยู่ทางชุมชนสองฝั่งนะครับ เออจุดจุดนี้เนี่ยอยู่ใต้สะพานเจริญผลก็จะมีท่าเรืออีกท่าหนึ่งเรียกว่าท่าเรือสะพานเจริญผลอีกนิดเดียวครับแป๊บเดียวถึงครับ นี่เราลอดใต้ทางด่วนนะ พอเลยทางด่วนมาแล้วเนี่ยจะเจอแยกตรงนี้ เรา ไปต่อความจริงมันควรจะต้องไปต่อได้นะแต่เผอิญว่ามีบ้านของคนซึ่งสร้างปิดทางไว้ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเลี้ยวขวาเป็นซอยเล็กๆข้างสวนสาธารณะนะฮะซึ่งกทมมาสร้างไว้ใต้ทางด่วนมาสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะออกไปจากทางซีกนี้แทนแล้วก็เลี้ยวออกไปยังถนนใหญ่นะครับ ครับตรงนี้เราขี่เลียบคลองแสนแสบนะครับ มาทะลุสุดทางนะครับที่ถนนพระรามหกก็คงจะต้องข้ามทางม้าลายให้เกิดความปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวไปด้วยกันครับ นี่เป็นซอยเข้าวัดบรมนิวาสนะครับเป็นซอยเล็กๆทางวันเวย์นะครับ ขี่จักรยานสบายเลย โอเคนะครับมาถึงวัดบรมนิวาสแล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งผมจะต้องไปหา ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ พระครูกิติวินัยวัฒน์นะครับท่านจะพาเราชมนะครับแล้วก็เล่าประวัติต่างๆของวัดนี้ให้ฟังครับ คิดว่าท่านน่าจะอยู่นะครับ นัดหมายไว้แล้ว อ๋ออยู่พอดีครับ นมัสการพระอาจารย์ครับ
ท่านอาจารย์
นมัสการพระอาจารย์ครับนะครับมาปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆนะครับ
ใช่
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ก็มาถึงวัดบรมนิวาส เอ่อขออนุญาตนมัสการพระครูกิติวินัยวัฒน์นะครับท่านเป็น ผู้ช่วยเจ้าอาวาสแล้วก็ท่านก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับวัดบรมนิวาสนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยขออนุญาตให้ท่านลองเล่าประวัติวัดโดยคร่าวๆสักนิดหนึ่งสั้นๆก็พอครับ
ประวัติ ประวัติทั่วไปของวัดบรมนิวาสก็คือรัชกาลที่สี่ทรงรับสร้างต่อจากเจ้าของเดิมที่ถวายเพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยสิ้นในสงครามเขมรท่านเจ้าพระยานรินทิราอาจวัดบวรเป็นวัดในกำแพงเมือง
วัดในกำแพงเมืองเลยเรียกว่าวัดใน
ใช่แต่ ใช่แต่ว่าวัดบรมนิวาสเนี่ยเกิดจากครั้งรัชกาลที่สี่ทรงรับสร้าง
อ่ะ
ก็เป็นช่วงหนึ่งของ ปลายรัชสมัยรัชกาลที่สาม
แต่ชื่อคล้องกันนะ
ชื่อของการวัดบรมนิวาสกับวัดบวรนิเวศหมายถึงพระมหากษัตริย์เหมือนกัน
อ่ะฮะ
ขอพาชมหอบุรพาจารย์ก่อนละกันเชิญ
ครับผมครับ
กับพุทธรูปอันนี้ต้องอธิบายหน่อย พุทธรูปอันนี้ดูหน้าอกจะไม่สมบูรณ์เพราะว่ารอที่จะ ใส่หัวใจพระซึ่งเป็น แผ่นทองคำจานคาถาเยธรรมา ด้านบนที่เห็นก็คือพระบรมสารีริกธาตุที่ท่านพ่อลีอธิษฐานสมโภชที่วัดบรมปีเก้าเจ็ดวันที่เจ็ดพฤศจิกายน ตัวเชิงเทียนนั้นเป็นเชิงเทียนที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทาน วัดสามสิบแปดวัดหนึ่งในนั้นอยู่อยู่ที่วัดบรมนิวาส
ปกติถ้าไม่มีใครเปิดอุโบสถเนี่ยจะไม่ได้เข้า แต่พระอาจารย์บอกว่าใครมาก็แล้วแต่มาบอกเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเป็นของดี จิตรกรรมฝาผนังนี้เนี่ยมีเพียงแค่ถ้าในกรุงเทพเนี่ยมีเพียงแค่สองวัด คือที่วัดบวรนิเวศแล้วก็วัดบรมนิวาสสองวัดที่เท่านั้นนะครับที่เป็นฝีมือของขรัวอินโข่งตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ นี่ก็เป็นตุ๊กตาจีนนะมีอยู่ตามวัดต่างๆที่สำคัญในกรุงเทพมหานครก็หลายวัดนะครับมีตุ๊กตาจีนแบบนี้อยู่ อ่ะนี่คืออุโบสถนะครับพระอาจารย์เปิดให้เราเข้ามาดูแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนครับ
ขรัวอินโข่งเป็นจิตรกรเอกสมัยรัชกาลที่สามที่สี่เป็นสามเณรอยู่วัดราชบุรณะ
ครับผมเป็น ครับ
แล้วก็ทำงานถวายพระบาทสมเด็จพระจอมขนาดทรงผนวดเป็นคนเขียนภาพเชิงลึกคนแรก
คือ
ภาพนี้เขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกภาพอะไรภาพเชิงลึกภาพ perspective
perspective นะครับคือมีมิติ
มีมิติ
มีแสงเงา
ใช่
เพราะเมื่อก่อนนี้เนี่ยเวลาที่เราดูภาพของจิตรกรรมฝาผนังของไทยเนี่ย
ไทย ไทยประเพณี
จะแบน
เราเรื่องไปตามหน้ากระดาน
ๆคือสองมิติแล้วก็ขนาดเล็กใหญ่บางทีก็เท่ากันไปหมดนะครับแต่ว่าของภาพของขรัวอินโข่งเนี่ยจะมีขนาดสัดส่วนที่ตรงกับธรรมชาติที่เป็นจริงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเราดูภาพนะฮะ
จะ
จะมีสไตล์เป็นแบบภาพของตะวันตกใช่ไหมฮะเป็นแบบตะวันตก
จะ ตัวละครเป็น
ตัวละครเป็นตะวันตกทั้งหมดเลยนะครับ
ตะวันตก ช่องที่หนึ่ง เหมือนคนชี้ทาง
คนชี้ทาง นะฮะ
ก็เห็นจะเห็นเหมือนคนยืนอยู่บนสวลี
อ่าฮะ
ซึ่งหมายถึงคนชี้ทางแต่ว่าท่านที่มาดูคณาจารย์ต่างๆแล้วสรุปแล้วเหมือนกับจอร์จวอชิงตัน
ครับ จอร์จวอชิงตันนะครับไปอ่านประวัติเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเหมือนกับจอร์จวอชิงตันอยู่ภายใต้เทพีอาเทนารูปที่สองนี่เป็นรูปมหาสมุทร
อ่าใช่ เป็นพระมหาสมุทรอันนี้ อาจารย์ไม่ชี้ถ่ายรูปให้เห็นก็จะไม่เห็นแล้วประวันนะ
<laughs> ครับ
อันนี้เหมือนกับคนที่ฟังการชี้ทางแล้ว ก็หาทางขวนขวายที่จะไป
เดินทางไปสู่
เดินทางขึ้นเรือแล้วราบรื่นอย่างเดียวไปเลยก็ไม่ใช่
มี คลื่นลม
ก็มีอุปสรรคใช่
เอ๊ะทำไมมีเจดีย์อะไรอยู่อันหนึ่งครับ
อ่าอันนี้ต้องบอกว่ามีกลิ่นอายไทยอยู่หน่อยหนึ่ง
อ่าฮะ
อันนี้เหมือนกับเจดีย์ที่วัดปรมัยยิกาวัดอันนี้เปรียบ เหมือนทางสามแพร่งที่มีสมสมบัติกองอยู่
ทางทางสามแพร่งนะครับโอ้ใช่
ใช่ใช่ เปรียบพระธรรมเนี่ยเหมือนทางสามแพร่ง
ครับ
เหมือนสมบัติที่กองอยู่บนทางสามแพร่งนี้
ครับ
แล้วก็บางคนเดินผ่านไปผ่านมาไม่สนใจแต่ว่าบางคนก็สนใจหยิบไปบ้าง
อ่าฮะ
บางคนก็สนใจที่จะใช้ประโยชน์ได้อันนี้ก็เปรียบพระธรรมอีกนั่นแหละทั้งหมดนี้เป็นปริศนาธรรมด้านหลังของพระประธาน ต้องบอกที่มาฉัตรก่อนฉัตรเนี่ยเป็นพระบาทสมเด็จรัชกาลที่หกทรงโปรดพระราชทานโดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้าวัดบวรนิเวศท่านทรงขอให้พระราชทานฉัตรกับพระประธานวัดบรม
ครับ
ด้านหลังเป็นดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ซึ่งแทนศูนย์กลางจักรวาลจากเขาพระสุเนรุ ในไตรภูมิพระร่วงเป็น ดวงอาทิตย์และ
พระอาจารย์นี่เหมือนกับกล้องดูดาว
ใช่ด้านซ้ายมือของพระประธานก็คือจะมีประชาชนที่เป็นชาวตะวันตกส่องกล้องดูดาวไปทางดวงอาทิตย์
อืม
ฉะนั้นวัดบรมนิวาสดวงอาทิตย์สองดวง
อ่าฮะ
ก็คือดวงอาทิตย์เหนือดวงอาทิตย์ที่เต็มดวงไปจะเป็นดวงอาทิตย์ที่โดนคาด
ครับ
เป็นสุริยคราส
แต่พูดตามตรงนะว่าประชาชนคนไทยสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยถ้าไม่เห็นภาพนี้ก็คงงงนะครับว่าเอออุปกรณ์อันเนี้ยชิ้นนี้คืออะไร
เนาะ ก็
เพราะเขาไม่รู้จักเพราะนั้นภาพเขียนฝาผนังเนี่ยผมถือว่าเป็นความทันสมัยของในสมัยนั้นเลยเหมือนกับมาดูของใหม่ๆของแปลกๆของที่ไม่เคยเห็นเพราะนั้นถ้ามาที่อุโบสถนี้เนี่ย
สมัยก่อนก็น่าจะมีคนงงๆกันอยู่นะ
สมัยก่อนนะ ก็ต้องตื่นตาตื่นใจเลยโอ้โหเมืองนอกก็เป็นแบบนี้หรือนี่เป็นต้นนะฮะเขาแต่งตัวแบบนี้เขามีอุปกรณ์แบบนี้ใช่ไหมมีรถรางนี่ใช่ไหมรถราง
มีรถรางมีรถราง
มีรถราง แล้วก็
แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งที่มีอยู่และน่าจะเป็นหนึ่งเดียวเลยก็คือภาพจักรวาลวิทยาสมัย
ใช่ใช่เพราะว่าเท่าที่ผมดูนะครับว่าอาจารย์รู้สึกจะมีรูปดาว
ปัจจุบัน ใช่
เคราะห์ต่าง
ดาวนพเคราะห์แปดดวง
แปดดวงก็คือไม่รวมโลก
ไม่รวมโลก
เพราะถ้ารวมโลกก็จะเป็นเก้าดวง
ด้านหลังพระประธานเนี่ยเป็นดวงอาทิตย์
ครับ
ด้านหน้าก็คือดวงจันทร์ ดาวที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นจะมีอยู่ประมาณสี่ดวงห้าดวง
ครับพระอาทิตย์ดวงจันทร์
อ่า ดวงจันทร์ดาวเสาร์แล้วด้านนี้ก็คือดาวพฤหัส
ดาวเสาร์ โอ้ดาวพฤหัสบดี
อ่าซึ่งมีตอนนั้นมีดวงจันทร์บริวารน่าจะสี่ดวงไว้
เออผมสังเกตดูนะพระอาจารย์นะ คือฝาผนังเนี่ยเป็นภาพแบบตะวันตกแต่ประตูหน้าต่างเนี่ยเป็น
อ่า อ่าเป็นแบบจีน
เป็นแบบจีนอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นไปล่ะฮะ
ใช่ ก็สมัยรัชกาลที่สามก็เป็นจีนค้าขายกับจีน
ค้าขาย ค้าขายกับจีน โอ้เหมือนศาลเจ้าเลยเนี่ย
อันนี้ก็คือทวารบาล ถ้าเป็นของวัดบวรนิเวศที่ประตูซุ้มทางเข้าโบสถ์ก็จะเป็นสลักนูน
ก็ถือว่าเป็นวัดที่น่าสนใจวัดหนึ่งนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ มาที่วัดนี้มาดูจิตรกรรมฝาผนังของขรัวอินโข่งนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากจะรู้ประวัติต่างๆอะไรยังไง ติดต่อกับพระอาจารย์ได้ครับวันนี้ขออนุญาตนมัสการพระอาจารย์ครับ
อ่ารุณพร อ่าอนุโมทนา
โอเคนะครับ วันนี้เรามาจบกันที่วัดบรมนิวาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้เสร็จสิ้นภารกิจในการที่จะมาดูจิตรกรรมฝาผนังของขรัวอินโข่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงมากในสมัยรัชกาลที่สี่ แล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเป็นแนวตะวันตก ซึ่งไม่มีที่ไหนนะครับ ในกรุงเทพมีแค่สองวัดครับ คือที่วัดบวรนิเวศกับวัดบรมนิวาส ก็ถือว่าพวกเราได้มีโอกาสที่ได้มาชม ศิลปะที่นี่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เชิญมาชมที่วัดบรมนิวาสได้ครับ ไม่ไกลอยู่ในเขตปทุมวันนี่เองครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตที่จะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ รอดูต่อไปนะครับว่าคลิปหน้าเราจะปั่นไปไหนครับ ปั่นไปไหนสนับสนุนโดยทานไทย